ใช่อีกแล้ว
อ๋อ นิดนึง นิดนึง
ลูกสาวไป มางามแท้
ลูกเป็นยังไง
มานอนนา น้ำอายบ่
มานอนดอกฮอน
ลายสิยกขันคอ แต่งเอานวลน้องละ แล้วพา น้อง มาอยู่นา นายสิพาน้องละ ต้มไก่อยู่น่ากิน
โอ้ย ของแซ่บ
แล้วจังสวนลงงมหอย
บ่กินบ่หอยเลย
อยู่ที่น้อง นอนาอาย
<laughs> เต้นก็ว่าเขาจังหวะนะสิลองถือขี้มาเนี่ย <laughs>
เต้นจังไหนก็ได้ตัว มื้อนี้อารมณ์ดีนะ
บอก เพราะว่ามื้อนี้บ่ฮ้อนมื้อนี้เป็นลมวีวี